ผมคือเจ้าชายอันสูงศักดิ์ชีวิตสุขสบายราวกับความฝัน จนกระทั่งคืนหนึ่ง ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ท่านชาย ผมสะดุ้งตื่นพบกับเทวทูตสี่องค์ยืนอยู่ตรงหน้า แต่ละองค์เปล่งแสงสว่างจ้า เทวทูตองค์แรกเอ่ย ดูเถิด ความแก่ชรากำลังคืบคลาน ภาพคนแก่ที่ทรุดโทรมปรากฏขึ้น องค์ที่สองกล่าว ความเจ็บป่วยกัดกินร่างกาย ชายผู้หนึ่งนอนทนทุกข์บนเตียง องค์ที่สามกระซิบ ความตายมาเยือนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ศพที่ไร้วิญญาณนอนสงบนิ่ง องค์สุดท้ายกล่าว แล้วความสงบสุขอยู่ที่ใด พระสงฆ์รูปหนึ่งนั่งสมาธิอย่างสงบ ผมตกตะลึงถามว่า แล้วผมควรทำเช่นไร เทวทูตตอบพร้อมกันว่า จงแสวงหา จากวันนั้นผมสละทุกอย่างออกเดินทางตามหาความสงบสุขที่แท้จริง ชีวิตที่เคยหรูหรา กลายเป็นเส้นทางแห่งการเรียนรู้ ผมได้พบเจอความทุกข์ ได้เข้าใจความหมายของชีวิต และพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สิน แต่มันอยู่ภายในตัวเราทุกคน นี่คือจุดเริ่มต้นของการแสวงหาที่เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล